มาอีกจุดหนึ่งนะครับ ขี่ไปเรื่อยนะผมมองมองอย่างนี้นะครับ ตอนนี้บินสวนไปบินสวนไปสองตัวนะฮะ บินมาจากข้างหลังผมแล้วก็มาทิศเนี้ยนะครับ บินไปนี่นะครับแล้วก็หักหักหน่อยนะ ลุ้นครับผม อากาศเย็นจะเป็นแบบนี้นะครับผึ้งนะฮะจะบินเลียดนะครับ เมื่อกี้แทบเป็นลมนะฮะ <laughs> โอ้โหกว่าจะลุยถึงรังนะครับ จะลาบเครือทั้งนั้นเลยฮะ เนี่ยนะครับไปไปไปเรื่อยนะฮะ บินเข้าไปช่วงนี้นะฮะ เราต้องลุ้นนะครับผม อ่านี่ครับออกออกมานี่ฮะ สังเกตนะครับ สังเกตช่วงนี้นะฮะ นั่นครับเหมือนต่อเลยนะฮะ บินเข้าบินออกครับผมลุ้นครับ ยังไม่เห็นนะใหญ่เล็กๆนะครับ ว้าเกาะอยู่ข้างทางเองนะฮะ แสดงว่าเขตนี้ไม่มีใครมาครับ ต้นข่อยนะฮะ ใช้ได้เลยครับผม เห็นหัวน้ำเหมือนกันเลยนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ วันนี้ถือว่าฟุกจัดนะนะฮะขี่มันบินสวนอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามาถ้าเราไปในเขตที่ผึ้งเยอะๆนะครับ เราก็จะเจอแบบนี้นะฮะมันบินสวนนะฮะโดยโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับแต่บางรังถ้ามันบินไปไกลๆก็โอเคนะฮะลุ้นกันนะครับ สองรังครับผมโน่นอีกรังฮะ <laughs> มัวแต่ว่าวนะฮะ พอดีปั๊บเหลือบไปเห็นนะครับผม พูดถึงคำว่าฟุกเมื่อกี้นะฮะ โอ้ อย่างนี้ต้องเอาถังครับ ผึ้งลงเยอะครับแถบนี้นะฮะ นี่รังเล็กครับ นู่นนะฮะ สองรังทำครบแป๊บนะต้องเอาถังเข้ามาครับ ไม่แน่อาจจะมีรังอื่นอีกนะครับ อุ่นหน้าเกาะเหลือเกินฮะต้นกระถินครับอีกต้นต้นคอยฮะ เอาถังครับผม อ่าเสร็จแล้วอันนี้ถังใหม่นะครับถังที่ผมเอามาสองอันนะครับ นู่นนะนะอันนั้นเต็มแล้วนะครับ ไปลุ้นฮะ นี่ครับชีวิตนะหากินนะครับ บางวันก็เหนื่อยบางวันก็สบายนะหาผึ้งนะครับ น่าจะมีสักสามสี่รังนะมองนี่นะครับ ต่อต้นกระถิน โยกไปโยกมาเลยนะครับ อันนี้รังไม่ใหญ่นะครับแต่คงจะเต็มนะฮะ แล้วก็รังใหญ่อยู่นู่นนะฮะ สองรังครับผม จุดครบครับผม เอาใส่เลยนะครับ โอ้โหเกาะจนแก่ แสดงไม่มีใครมานะฮะ เขย่าสิครับ น้ำพอได้กินนะฮะเก็บเล็กผสมน้อยครับผม อ่า หลังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ปึ๊บ หัวน้ำยังอยู่นะฮะเอาเอาลังวางก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผม ไปลุยรังใหญ่กันนะฮะ รังเล็กไม่ work เท่าไหร่ครับ รังใหญ่อยู่นู่นนะฮะ ลุยครับ รังเล็กกำลังเต็มครับผม โอ้โหสุดยอดฮะ หัวน้ำก็โอเคอยู่นะฮะ มือเปื้อนน้ำหวานครับเปื้อนกล้องให้เหนียวเลยครับ ลุยกันครับ ขึ้นนี่ครับขึ้นยากครับผม เดี๋ยวหน้ากากเข้ามานะฮะ ขวางนะครับต้องเอานะฮะอย่างนี้นะครับ โอเคครับผม แต่งนะฮะ ตัดไปได้นะครับของลังนะครับ อ่า เรียบร้อยฮะ นู่นนะครับ ต้องตัดนะครับขวางขวางหัวน้ำนะครับลังนะฮะ ชัดเจนครับผม หลังเล็กยังไม่ได้ตัดนะฮะวาง วางไว้นู่นนะครับ ไปครับ